แฟนเวียดนามซูฮกปลื้มจิตร์ อายุ 40 ปี แต่ฟอร์มอย่างจี๊ดในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก วันที่ 25 ธันวาคม 2566 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2023-2024 ประเภทหญิง เลข 2 สัปดาห์ที่ 7 ณ MCC Hall เดอะมอลล์โคราช จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค ชนะ นครนนท์ 3-0 เซต 25-17 25-17 และ 25-20 เกมนี้เป็นเกมแรกของด่วนที่ลำอวน เซตเตอร์มือหนึ่งทีมชาติเวียดนาม และหว่างทีเกียวจริง บีหลังหน้าสวยเบอร์ 11 ทำให้มีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เพราะนี่เป็นการออกมาเล่นลีกนอกของทั้งสองคน แถมได้เล่นกับปลื้มจิตร์ถิ่นขาว หนึ่งใน7เซียนตำนานวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนอกจากผลงานของสองสาวทีมชาติเวียดนามที่แฟนๆให้ความสนใจ ชื่อของหน่องปลื้มจิตยังกลายเป็นที่พูดถึง ฟอร์มการเล่นที่ยังร้อนแรง แม้จะอายุ 40 แล้วก็ตาม และนี่คือความคิดเห็นของแฟนๆบางส่วน MB ไทยไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง อายุ 40 ปีแล้วแต่วิ่งเร็วเป็นบ้า พูดได้เต็มปากเลย พี่สาวเบอร์ 5 คือหนึ่งใน MB ที่ดีที่สุดในเอเชียปลื้มจิตอายุ 40 ปีแล้วแต่ยังเล่นได้เร็วอยู่เลย ดูเหมือนว่าลำอวนจะเหมาะกับ MB ที่วิ่งเร็วและโจมตีเร็ว แต่ที่เวียดนามทุกอย่างมันจะไปอยู่ที่ขอบเน็ต ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ